ถ้าในตอนเช้าเธอตื่นขึ้นมา เธอจะมองเห็นอาหารมากมาย ที่ฉันจะเตรียมให้เธอผู้เดียว
จะมีใครใส่ใจตัวฉัน มีเธอที่ห่วงใยกันเรื่อยมา และเธอคนเดียวที่
ทอดใหม่อีกรอบนึงนะคะเพื่อที่ไม่เห็นกันเนาะ โอ้ <laughs> ความหมายคู่รัก
ทำรายงานนะ
ขอโทษด้วยนะคะพอดีเสียง ขอทานภัยด้วยนะคะ มีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนนี่ ถ้าใครเป็นทีมงานของพี่อ้อมนะแต่ ตั้งเดี๋ยวให้เราจับพี่อ้อมเลยก็ได้ เนาะ แบ่งกันใช้แบ่งทำงานร่วมกันอะไรประมาณเนี้ย ที่อยากคุยกับใครสักคนหนึ่งคือพี่โหน่เนาะ คืออยากให้ทุกคนเข้าใจ เหตุผลที่พี่เลือกเขา แต่มานี้นะคะเพื่อน ที่อยากให้เขาลองฝึก ทำงานนี้บ้าง แต่มานี้นะคะไหว <laughs> ไม่ผิดไม่ถูก <laughs> ต้องมาหัวใจหน่อยนึง เดี๋ยวตอนเย็นมีที่เรียน ภาษาไทยใน YouTube นะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวค่อยตัดให้เนาะ โอเคสมมติให้พี่คนนึงนะนายวันชัย ในวัน แต่คลิปนั้นที่ตัดคลิปไม่ทันนะคะเพื่อนก็จะได้ตั้งใจให้ดูรูป พี่ชายพี่เนาะหรือว่า เขาขอพี่ชายคนแรก อะไรแบบนี้นะคะเพื่อน อยากอธิบายประวัติเขาให้ฟังเนาะ เขียนประวัติเขาให้ฟัง เป็น อายุ32 ปี
แค่อยากดูแลเท่านั้นทำได้ไหมให้ฉันเป็นห่วงเธอได้เจอวันละครั้งก็พอ ส่วนเธอเองจะไม่รักไม่ว่ากันแต่ฉันก็จะรอ ขอกันดื้อๆจะได้ไหม เอาเป็นว่าตกลงนะ
ทุกคนช่อง Tararat Sriurai.com เพื่อนแต่คลิปแฟนทำไปแล้วนะคะเพื่อนแล้วก็ พี่หนูอย่าลืมมาดูนะ เดี๋ยวจะให้พี่เป็นทีมงานของหนูคนแรกเลย จะให้ตังค์พี่จะให้ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะถ้าเกิดพี่อยากทำงานยูทูบอ่ะ ถ้าเกิดพี่ชอบดูคลิปหนูจะมีรางวัลให้จะให้ประกาศด้วยแล้วก็ จะมีสมุดให้ด้วยนะไว้จด ชีวิตประจำวันของพี่นะ ถ้าใครเป็นพนักงานถ้าใครเป็นทีมงานหนู งานหนูนะคะเพื่อนแล้วก็ ขอเป็นแค่5คนนะเป็น รุ่นใหญ่เลยนะแบบ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นแรกเลยรุ่นของกตาธนารุ่นแรกเลย ว่าขอให้หนูคัดเลือกมาให้ได้ บัตรนาวเลยนะคะเพื่อน ชื่อ จริงเขาเปลี่ยนไปหน่อยนะคะเพื่อนวันชัยแดงเจริญนะคะเพื่อน วันนี้จะมาสอนรุ่นพี่มาทำ planner กันดีกว่าแบบเนี้ยแล้วไว้ ซุ่มซ่ามอีกแล้ว หัวหน้ารอง หรือว่าถ้าจองเมาก็ได้นะเคยกินสปาย แป๊บนึงมีตัวอย่าง planner ให้ เดี๋ยวขอให้ดูหน้าแรกหน้าแรกสวยเนาะนี่ แบบนี้นะ นี่อย่างนี้มีหน้าอื่นอีก โอ้เวลาไปเร็วมาก ถ่ายไปเรื่อยๆเลย นะคะเพื่อน เวลาเราจด planner แบบนี้ ที่เลิกกับแฟนครูไป3คนแล้วครูพุ่งปิงแล้วครูกิ๊กแล้วก็ ครู อ้อนชายเลิกไปแล้ว อยู่แล้วที่หนองดีฝ่า นะคะเพื่อน วันนี้ว่าจะจด วันหน้าว่างอยู่เดี๋ยวค่อยวาดรูปตกแต่งไปเนาะ นะคะเพื่อนเดี๋ยว นี่ เห็นไหมอุปกรณ์จด planner สีก็มี กระเป๋าอีก อย่างนี้นะคะเพื่อน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ งานนี้ คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ แล้วพี่ที่คนทำงาน พี่คนที่ทำงานอิสระอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า อีกคนช่วย เดี๋ยวคุณพี่หนูช่วยให้นะคะ ขอคิดก่อนคิด เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะเพื่อน
ข้าวยัง
กินแล้ว
อ๋อ
อันนี้นะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเวลาทำให้ดูเนาะ เวลามันใกล้ตรง เดี๋ยวถ่ายถ้าตัดเดี๋ยวถ่ายใหม่ให้ต่อ นึงนะคะ แป๊บนึงนะ อ๋อเป็น อ๋อ เป้าหมาย เราเขียนเป้าหมายก่อนนะคะเพื่อแล้วก็เขียนว่า planner นะเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปตัดเดี๋ยวตัดต่อให้ใหม่ เป้าหมาย คู่รัก เห็นไหมเพื่อนนี่เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนนี่ มุมนี้พี่วาดรูปเป็น ที่คนที่เคยเลี้ยงดูพี่แต่เด็กนะมีสองคนที่เคยเลี้ยงพี่แต่เด็ก มีอาเปียแล้วก็มีโหนด้วยนะนี่ นะคะเพื่อน